ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยผมกะไม่ถูกจริงๆว่าน้องๆที่มีภาวะออทิสติกเนี่ยเอ่อจะสื่อสารได้อย่างที่เราคิดไว้แต่แรกหรือเปล่าแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยกลับง่ายกว่าที่คิด แล้วก็การสื่อถึงพูดถึงเรื่องอารมณ์พูดถึงเรื่องการใช้จิตวิญญาณในการทำงานเนี่ยกลับง่ายเพราะว่าเขาไม่มีกรอบเขาไม่มีรูปแบบแล้วก็เขาไม่ได้มีอัตตาในตัวเองกลายเป็นว่าทำงานกับน้องๆกลุ่มเนี้ย กลับกลายเป็นว่าเราสื่อสารกันได้บางทีเราแค่ยักคิ้วให้กันหรือแค่หัวเราะเอิ๊กอ๊ากยิ้มอะไรแบบเนี้ยก็กลับกลายเป็นว่าทำงานได้ร่วมกันได้ดีกว่าบางทีเราทำงานร่วมกับบุคคลทั่วไปอะนะครับที่บางทีเขามีกรอบนู่นกรอบนี่อยู่ในใจอยู่แล้วครับ
ผมก็อ่ารู้สึกคล้ายๆกับคล้ายๆกันกับพี่หนุ่ยนะครับ คือ ก่อนหน้าเนี้เราเราคิดว่าเด็กออทิสติก เราไม่ไม่มีในในของไม่ไม่รู้ว่าเขาทำงานออกมาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย หลังจากพอได้ ได้มาสัมผัสกับน้องของผมพูดจะจะพูดถึงน้องทิว คือเด็กที่ผมโค้ชงานให้นะครับ กลายเป็นว่าเขา ทำงานเยอะแล้วก็ทำงานโดยตลอด เราก็ เราเหมือนเหมือนแค่เราแนะนำนี้นิดหน่อยงานเขา ดีขึ้นแบบว่า ต้องต้องไปดูครับ <laughs> น่าสนใจ
ค่ะก็คล้ายๆกับพี่สองสองท่านนะคะก็ คือค่อนข้างทึ่งแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนร่วมของโครงการนี้ค่ะแล้วก็คือที่ทึ่งคือน้องเขาแบบพลังค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเขาก็ คือสามารถที่จะทำงานศิลปะออกมาได้แบบดีค่ะดีเกินคาดดีมากๆไม่ว่าจะเป็นงานของจากมูลนิธิที่เด็กๆเขาทำในชั้นเรียนกับงานที่ทำร่วมกับศิลปินท่านอื่นๆเนี่ยค่ะก็ ค่อนข้างดีแล้วก็แบบมันเกินเกินความคาดหมายเยอะค่ะ
แล้วแล้วแล้วตอนแรกมีวิธีการคัดเลือกเด็กแต่ละคนยังไงว่าคนไหนที่เหมาะสมกับกับเรา
ก็เราเราจะได้ไปดูผลงานของน้องๆแต่ละคนก่อนครับว่า เอ่อคนนี้ผลงานเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยทำงานศิลปะอยู่แล้วนะครับเขาก็บางคนก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการวาดเส้นบ้างบางคนก็จะมีในเรื่องของสีเรื่องของภาพเหมือนคือเราเราก็เลยจับเอา น้องๆคนที่เราคิดว่าเขาเขาจะจูนกับเราได้คนนี้เส้นสวยถูกใจเราหรือว่าความละเอียดของเขาตรงใจเราเราก็เอามาเอาเขามาโค้ชให้ทำงาน
ครั้งแรกที่ว่ายากไหมว่าจะจะต้องมาดูแลเด็กออทิสติก
ก็คิด
กับงานศิลปะ
คิดคิดบ้างค่ะแต่ว่าก็เคยเคยสอนที่แบบเจอน้องๆที่มีภาวะออทิสติกแต่ว่าก็จะเป็นเด็กเล็กก็ยังไม่เคยมาเจอแบบเด็กวัยรุ่นแต่ก็ ก็ผ่านมาได้ค่ะเพราะว่าก็ไม่ไม่ได้ยากอะไรมากค่ะ
แล้วของเราตอนแรกมีวางยังไงว่าเฮ้ยต้องสอนยังไงเริ่มยังไงบ้าง
อือฮึสำหรับผมน้องน้องทิวก็ ก็เหมือนกับคนปกติทั่วไปแต่ว่าเหมือนเขาจะมีความสนใจเป็นพิเศษมากกว่าแบบ อ่ามีสมาธิกับบางบางสิ่ง เยอะกว่าคนที่แบบว่า เหมือนคนปกติอะครับไม่ใช่ เหมือนคนทั่วไปเหมือนผมเนี่ยครับแต่ว่าเหมือนเขาจะมีสมาธิกับบางบางสิ่ง
อันนี้ในผมดิ
<laughs> ก็เลย รู้สึก ไม่ ไม่ยากครับน้องทิวก็ เอาละครับให้พี่พี่หนุ่ยดูแล
แล้วคุณมีวิธีการแก้ปัญหากับเด็ก ในการวาดงานศิลปะไหมฮะ
คือคือ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอปัญหาอะไรบ้างไหม
อ่าคือของผมเนี่ยน้องบีมเนี่ยเขาจะมีเรื่องสีที่เขาชอบใช้เขาอยู่ใน comfort zone ที่เขาเชื่อว่าที่ทำแบบเนี้ยมันมันสวยหรือว่าไปทำแล้วแบบเนี้ยรับรองได้ว่าชัวร์มันออกมาดูดีซึ่งเรื่องนี้เอาจริงแล้วมันก็เป็นเกิดขึ้นกับทุกคนกระทั่งศิลปินกันเองก็เป็นเหมือนกัน ผมก็เลยพยายาม ให้น้องเขาเลือกใช้สีที่เขาไม่เคยแตะพวกสีน้ำเงินพวกสีพวกสีเข้มๆสีผู้ชายอะไรแบบเนี้ยครับแล้วลองดูซิว่า อ่าน้องบีมเนี่ยเขามี sense เรื่องการเลือกสีดีๆดูซิว่าถ้าเกิดว่าใช้โซนสีที่เขาไม่คุ้นหรือเขาไม่เคยทำเนี่ยเขาจะทำได้ดีไหมปรากฏว่าเขาทำได้ดีมากแล้วเขาก็รู้ว่าการหยิบหลอดสีที่เขาไม่เคยหยิบมาก่อนหรือว่าใช้สีที่เขาไม่คุ้นเนี่ยมันก็สร้างสรรค์งานได้ออกไปนอกกรอบที่เขาเคยที่เรียกว่า comfort zone ที่น้องเขาเคยทำอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่า มันเป็นการแก้ปัญหาร่วมกันที่ได้ลองเสี่ยงทำนู่นทำนี่ดูแต่ว่าอยู่ในเสี่ยงที่ไม่ได้ว่าจะเกิดผล ร้ายหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมว่าก็เป็นจบได้ด้วยงานที่สวยและก็สนุกดีครับ
น้องคุณ มีการวิธีการแก้ปัญหาให้เด็กยังไงบ้างฮะเนี่ย เราเจอปัญหาอะไรบ้าง
สำหรับน้อง อ่อ ปัญหาในการทำงานของน้องทิวไม่ไม่มีนะครับผมแต่ว่าผมจะจะวางแผนเป็น step step แล้วก็บอกบอกเป็นขั้นตอนอย่างละเอียด ก็เลย แล้วพอบอกบอก บอกเป็นแต่ละขั้นตอนให้น้องทิวทำอะครับน้องก็จะทำงาน เหมือนว่าเราเราไม่วางแผนให้มันซับซ้อนค่อยๆค่อยๆวางเป็นละเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเข้าไป จัดรูปแบบการการคิดให้น้องเขาแล้วก็จะ งานก็จะสมบูรณ์ง่ายขึ้น ครับผม
ถ้าเจอปัญหาหรือวิธีแก้ให้กับเด็กยังไงบ้างฮะเนี่ย
อ่าไม่เจอค่ะเพราะว่าเราวางเป็น layer layer พื้นกับ กับตัวที่อยู่ระยะหน้าค่ะด้วยการใช้ในเรื่องของสีสันเพราะว่าเด็กก็ชอบในเรื่องของสีด้วยนะคะก็มีการวางแผนเป็น step ให้ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ
อ่ะคุณล่ะ เรื่องของเด็กน้องๆนี่เป็นยังไงบ้างครับในการ แก้ปัญหาอะไรให้กับน้องๆได้บ้าง
อย่างของผมเนี่ยผมโค้ชให้น้องๆสองคน ซึ่งทั้งสองคนนี้ภาวะอารมณ์แตกต่างกันเลยนะครับ อย่างน้องเม่นเนี่ยก็ มีไปมีสมาธิค่อนข้างสูงนะครับ เราเราสามารถให้ให้น้องเนี่ยทำงานที่ จดจ่อหรือว่าใช้สมาธิอย่างยาวนานได้นะครับ อย่างการลากเส้นต่ออย่างต่อเนื่องหลายนาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้องออกัสเนี่ย คือน้องน้องมีอารมณ์หรือว่าสมาธิค่อนข้างสั้น ผมก็จะจัดให้ให้น้องเนี่ย ทำงานในในระยะเวลาที่ไม่นานนะครับ บีบสีสองสามสีเนี่ยผมให้น้องไปพักแล้ว นะครับ ก็แต่จะต่อเนื่องตลอดนะครับ ก็คือเราเราไม่บังคับให้น้องแบบว่าถ้าน้องไม่อยากทำน้องหยุดเลย แล้วก็มีอารมณ์เมื่อไหร่พักเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำต่อ
ขอบคุณครับ
เนี่ยนี่เป็นผลงานของน้องต้น
อืม
แล้วเราก็ใช้สื่อสิ่งที่เขาเป็นคนชอบเดินครับคน เราก็เลย คิดว่าจะจะเอาตอนแรกเอารอยเท้าก็เดินอันนี้พอใช้รอยเท้านี่มันมันมันอาจจะเกิดความเชื่อว่าจริงๆสังคมไทยเนี่ยเป็นเท้ามันอาจจะดูแล้วมัน มันไม่ไม่ไม่สมบูรณ์หรือไม่ไม่ไม่สากลเท่าไหร่เราก็เลย ใช้รถจักรยานเป็นรอยเท้าให้เขาปั่นก็เป็นรอยก็เหมือนร่องรอยวิถีชีวิตเส้นทางชีวิตของเขาที่เขาเดินมันก็เป็นงานนี้ออกมาซึ่งซึ่งรู้สึกว่าเขาก็ทำได้เราก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเป็นวิถีชีวิตเขาจริงๆก็เป็นสิ่งที่ดี
อ๋อ อืม
น่าจะลง
นานไหมกว่าจะออกแบบรูปแบบนี้
ไม่นาน <laughs> ทำเลยสดการแสดงสดเป็น
อืม
happening อยู่แล้วสด
อืมโอเค
เพราะว่าพอเราคิดอะไรเสร็จกระบวนการคิดเสร็จปุ๊บทำได้เลยไม่มีปัญหาพอเราคิดเสร็จแล้วเพราะงั้นเนี่ยคือเราเป็นเป็นผู้ที่ค้นคว้าเป็นศิลปะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ง่ายในการที่จะทำเพราะสิ่งพวกนี้เราเคยได้ผ่านการคิดผ่านการทำมาบ้าง
อืม
น้องนุ้ยก็ ปกติเขาเขาชอบวาดหน้าคนอยู่แล้ว ผมก็เลยเออเลือก น้องว่าเอ้ยน่าจะแนวทางใกล้กันอะไรเงี้ย แล้วก็มาดู วิธีการผมก็ให้น้องเขาขึ้นรูปสดเลย แล้วก็ เริ่มจากที่เขาคิด ด้วยตัวเองก่อน แล้วถึงจะมาเสริมวิธีการด้วยการใช้สีหรือว่าการ เอ่อสร้าง texture ในงานอะไรเงี้ย แล้วก็การใช้สีที่แบบ เอ่อการเลือกคู่สีอะไรเงี้ย
อืม
ให้งานมันน่าสนใจมากขึ้น
ครับ เด็กออทิสติกมีมีปัญหาเรื่องของงานศิลปะด้านไหนบ้างไหมครับ
ปัญหาเหรอ
ในการสร้างงานนะครับมี
ปัญหาผมว่าไม่น่ามีนะผมว่าน่าจะปล่อยเขา เพียงแต่ว่าเสริม เสริมเข้าไปในเรื่องที่เขาอาจจะยังไม่เคยรู้
เช่นอะไรฮะ
เช่นเรื่องเทคนิควิธีการสร้างงานเขาก็ตอนแรกเขาก็สร้างงานได้นะแต่ก็เป็นแบบแบบเด็กๆแต่ว่าเรามาแนะนำวิธีการทำเป็นงาน งานศิลปะที่แบบ ขึ้นเฟรมจริงแล้วก็ การใช้สีที่แบบสีดีๆอะไรเงี้ยเพื่อให้งานออกมาแล้วดูดีสีที่มีคุณภาพมันจะจะจะช่วยได้
อ๋อแสดงว่าการที่เรามาช่วยน้องสร้างงานศิลปะ ชิ้นหนึ่งนี่คือไม่ไม่ได้เรื่องยากสำหรับเขาเลย
ครับ
อืม
ก็อยากให้เขาทำต่อแล้วก็มันทำเยอะมันก็พัฒนาขึ้นเองโดยธรรมชาติครับ
แสดงว่างานศิลปะนี่ช่วยเสริม ช่วยช่วย รักษา สภาวะนี้ด้วยไหม
ใช่ มันเวลาเขาสร้างงานรู้สึกเขาจะมีสมาธิแล้วเขาก็เขาก็นิ่งอยู่กับงาน อ่า แล้วก็ จะมีแรงบันดาลใจหรือมีจินตนาการอะไรเงี้ยก็ ลงมาที่งานได้หมด
โอเคขอบคุณครับ